ทำไม โคราช ตกรอบ ไม่ได้เป็น ราชธานีสำรอง สมัยร.4 สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าชาว สัปเหร่อนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ในสมัยรัชกาลที่ 4 นั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่มีการติดต่อกับชาติตะวันตกบ่อยครั้ง ที่มีเรื่องวุ่นวาย กับพวกฝรั่งอยู่เสมอ พวกกงสุลต่างชาติที่เข้ามาตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครถ้าเกิดเรื่องโต้เถียงกันขึ้นก็มักขู่ว่า จะเรียกเรือรบเข้ามากรุงเทพ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรำคาญพระราชหฤทัย ทรงพระราชดำริว่า ราชธานีอยู่ที่กรุงเทพ ใกล้ทะเลนัก ถ้าหากเกิดสงครามกับต่างประเทศ ข้าศึกอาจจะเอาเรือกำปั่นรบขึ้นมาถึงราชธานีได้ จึงโปรดให้ตั้งเมืองลพบุรี เมืองที่พระองค์ทรงสนพระทัยตั้งแต่ขึ้นครองราชย์เป็นราชธานีสำรอง แต่ในครั้งนั้น มีความเห็นไม่ตรงกัน บ้างว่าควรตั้งที่เมืองนครราชสีมา รัชกาลที่ 4 จึงโปรดให้พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นไปตรวจสถานที่ ครั้นไปตรวจแล้ว ทรงมีความเห็นว่า เมืองนครราชสีมา กันดารน้ำไม่เหมาะที่จะสร้างเมืองใหญ่ ปีที่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นไปตรวจ ที่สร้างเมืองที่นครราชสีมานั้น ไม่ปรากฏหลักฐาน แต่สันนิษฐานว่า เป็นปี 2399 เพราะมีจดหมายเหตุ ของพระราชวงศ์ทือกรมหมื่นจรัสพรปฏิภาณ พระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงบันทึกไว้ว่า ได้เสด็จขึ้นไปเมืองนครราชสีมา ครั้งหนึ่งเมื่อเดือน 3 ปีมะโรงอัฐศุกร์ ศักราช 1218 พ.ศ. 2399 โดยพาเจ้าจอมมารดาช้อย ธิดาพระยานครราชสีมา ขึ้นมาเยี่ยมบิดาและชมบ้านเมืองได้เสด็จประพาสเมืองปักธงชัย และเมืองสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นเมืองขึ้นของเมืองนครราชสีมาด้วย รัชกาลที่ 4 จึงทรงเลือก ลพบุรีเป็นราชธานีสำรองหรือเมืองหลวงแห่งที่สอง เหมือนอย่างสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่อสร้างพระราชวังที่ประทับขึ้นที่เมืองลพบุรี เสร็จแล้วจึงสถาปนาเป็น พระนารายณ์ราชนิเวศ ได้ใช้เป็นที่ประทับ เวลาเสด็จประพาส ข้อมูลจาก กรมศิลปากร สูจิบัตรเนื่องในวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว 7 มกราคม 2547